ดูดิหิ้วมาเต็มกระเป๋าเลยนั่นคุณพ่อป่ะฮะโอ้โหน่ารักมาก <laughs> โอ้ ลูกสาวสวยไว้แล้วได้ใคร นะครับได้ทั้งคู่เลย น้องไอ
แฟนให้ลูกสาว
โอ้ย นะครับหนึ่งในนักเตะนะฮะถ้าไม่มีก็พี่ต้อมรออยู่ฮะ นะครับคุกคุกคุก <laughs> ยี่สิบแล้วทำไมหน้าเด็กขนาดนี้ อ่ะสวัสดีครับทุกคน โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมยังไม่ได้อ่านสวัสดีครับขอกำลังใจหน่อยได้ไหมหมื่นหมื่นสองพันคนขอกำลังใจหน่อยได้ไหม นะครับเมื่อกี้ผมไม่เห็นเพราะว่าแสงมันไม่เห็น ภาคสนุกไหมทุกคนให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับเอาแบบจริงๆนะ เสียงไม่มีแบบนี้แหบๆแบบนี้สนุกไหมอารมณ์ร่วมไหม กุ้ยขอบคุณครับ ผมมองไม่เห็นว่าพี่อั๋นหรือพี่อะไรนะสนุกไหมเอาจริงๆห้ามอวยห้ามแกล้งนะครับ เดี๋ยวจะ เราจะเอาไปปรับปรุง นะครับ คุณพ่อครับลูกฝากอันนี้หน่อยครับพ่ออุ้ยโทษพ่อฝากน้ำก่อนพ่อ นะครับโอเคสักครู่หนึ่งนะเพื่อนๆ นะฮะเดี๋ยวล่มไป
แล้วยังไงเดี๋ยวเราไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเอาพ่อเดี๋ยวเจอกันพ่อเดี๋ยวพ่อไม่ต้องกลับนะวันนี้ เออไม่ต้องกลับนะวันนี้เดี๋ยวกลับกลับ ได้ครับ สนุกโอ้โห สุดยอดมากๆตื่นเต้นไหมฮะคือประเด็นยืนตากแดดฮะ คือประเด็นคือยืนตากแดดโอ้โหตอนแรก เหมือนจะโชคดีมีร่ม โอ้โห แม่ ตื่นเต้นจริงๆครับนาว นาวทำได้จริงๆว่ะรักษาสัญญาสุดยอดเลยน้องรัก <laughs> เออ เต้ โอ้โหตามสัญญาน้องรักรู้เรื่อง เฮ้ยใครวะเนี่ย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว นาวทำได้ นาว โอ้นาวรับเรื่องฮะโอ้สุดยอดฮะมา หมื่นสองพันคนสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะ สนุกจริงๆนะครับสนุกจริงๆนะฮะ โอ้โห อืม นะฮะอยู่ตรงนี้เอาเท่าที่ได้แล้วครับผมแดดแรงมาก โอ้
กันยังไงอ่ะ
จ๋าตัวเอง
อยากถ่ายกับเต้
เข้าตัวเองเข้าไปเลยครับอ่าจากทางนู้นจากทางนู้นเข้าไปทางนู้นเลย ไปเลย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีเด็ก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 เขาอยากถ่ายกับพี่เตสักเลยทางนี้ทางนี้ อ่า อ่า อ่าไปไปดักไปดัก เออสุดยอดรู้เรื่องรู้เรื่อง อ๋อ อ่า ไป ไป โทษโทษนะครับไป อ่าจะได้อยู่ อ่ะไป ไป นี่ โอ้โห เต้ ทำตามสัญญา แต่ สุดยอดเลยน้องรัก โอ้ยิงจนได้ ครับเออมามาโอ้โหเฮ้ยพยาบาลมา เออเออเต เออ เออ โอ้ยโทษครับโอ้ยโทษครับแม่โทษครับ โอ้โห
ต้องสั่งหยุดเลยอะหยุดถาวรเลยเมื่อกี้
สวัสดีหนึ่งหมื่นนะฮะ ตอนนี้พยาบาลกำลัง พยาบาลกำ มาทำ ซี พี อาร์ ฮะ มาเร่งปฐมพยาบาลนะฮะ ไม่รู้ว่าส่วนไหนของร่างกายที่เจ้าเตวรากรกำลังปฐมพยาบาลในตอนนี้ นะครับให้ทุกคนไปมโนเอาเองหนึ่งหมื่นสองพันคน โอ้โหเดี๋ยวนี้เป็นขวัญใจของพยาบาลไปซะแล้ว แน่ โบรกเก้นนิดนึงเดียวเนี่ยฮะเป็นพยาบาลซะแล้วเออโอ้ย mini heart ด้วย โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะครับ
เดี๋ยวน้องไปแข่งพระประแดงต่อนะครับ เดี๋ยวน้องไปแข่ง
เตะเตะครับ ตามสัญตามสัญญาต้องพูด สุดยอดหนาวหนาวเดี๋ยว เดี๋ยวไป หนาวน้องรัก โอ้
แต่มันมีกันแดด
นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปถือไปให้น้องได้กว่าไหมไข่มุกถือไปให้น้องไหมอ๋อโอเค ไปได้ครับ
มันละลายแล้ว
นะครับนะให้ให้นาวก่อน
นี่
เฮ้ย
มา หนาวถามว่ามาชาอีกแล้วไง
นาว
ไม่ใช่มันปั่นปกติเด้
เออ นาวยิ้ม
กินมัทฉะจะมาข่มคอ
นาวยิ้มแก้มเต็มได้นะน้องรัก
เดี๋ยว
ไม่สบายไหม
เดี๋ยว
เหนื่อยครับ
ตามสัญญา
เลยนะเดี๋ยวพี่วิ่งรอบสนามก่อน
ต่อต่อต่อไปผมผมไม่เอา
เออไปไปที่ครับไปเลยครับพยาบาลไปได้เลยฮะ
ขอบคุณนะคะ
โอเค นะครับผม โอ้ คนดูไม่ตกเลยฮะ นะครับไปดูเลยฮะ อ่ะ อ่าอ่า เอ่อพี่ตั้มพี่ตั้มเอ่อพยาบาลบอกพยาบาลหน่อย ว่าเอ่อพี่เตจากเติม ยำมะม่วงฮะ <laughs> อ่าพยาบาลน่ารักมากฮะอยู่ปีไหนกันแล้วคะเนี่ย
จบแล้วค่ะ
จบแล้วเลยฮะโอ้โหรู้รู้จักน้องเตวรากรไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักไหมฮะ นะฮะรู้จักจริงหรือเปล่า
รู้จักจริง
ชัวร์
หนูมีเสื้อของน้องเขาไปฝากเขาหิ้วมา
จริงอ่ะกี่ตัว อ๋อจริงเหรอ
ตั้งแต่เจ็ดสีอ่ะ
จริงไหมฮะโอ้โหพยาบาล
หนูรีโพสน้องเต็มเลย
อ๋ออันนี้เตรียมปฐมพยาบาลไหมฮะ โอเค โอ้ไป เดี๋ยวผมไปดูคนดูคนอื่นมั้ง วันนี้กระแสน้องแล้วไป ร้อนแรง ไป ไป นะครับไป โอเค โอ้ร้อนมากครับ แดดแรงมาก ขอให้ดูฮะ ทุกคนให้ดู ทุกคนให้ดูนี่ว่าความขยันความฟิตของน้องเขา ดูแลความทุ่มเท และความทุ่มเทให้ดูแบบเสื้อผ้ากางเกงเดี๋ยวดูน้องรัก นะครับ อ่า เดี๋ยวไปส่งนะครับ มันเนี่ย พี่ตั้มก็น่ารักมากนะครับ นะฮะเดี๋ยวพี่ตั้มรอดูคลิปเดี๋ยวพี่ตั้มทำคลิปน่ารักน่ารักให้อยู่ ที่นราธิวาสนะครับที่รู้เรื่องกันนะนะ มาดูอีกหนึ่งคนนะครับ สวัสดีครับพี่ชาย
มันใหญ่มาก คนไม่มีแฟนอยู่ไงวะน่ะ
น้องเพมค่ะ
พริกสุดยอดปักลูก
โอเคลูก
สุดยอดมาก เก่งมาก ตามที่คุยรู้เรื่องอ่ะอ่ะให้ให้น้องก็ดูแลกันไป พี่เก่งมากนะลูกรู้เรื่องนะ อ่ะให้ดูสักนิดนึงให้คนได้เฟรมเนี่ยพยายามเก็บเฟรมของน้องสักครู่หนึ่งแล้วกันนะ อุ้ยล้านใจเลยขอบคุณมากครับอ่ะวันนี้พลิกยิงหนึ่งลูกยิงโคตรสวยเลยฮะเพื่อนๆ วันนี้น้องชายเรายิงอีกหนึ่งประตูสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับไปไปมาเดี๋ยวตามเด็กก่อนเรามาเมากัน มา โอ้โห มันจริงๆน้อยไป คุณพ่อ พ่อ สุดยอด ตามที่คุย สุดยอดจริง สะใจฮะน้องแตงยิงได้ครับ ไม่ใช่อะไรครับเพราะว่า กดน้องกดดันนะ ได้ครับพ่อได้ครับอ่ะ อ่า นะเอา เดี๋ยวต้องไปนู้นกันนะเพื่อนๆ สะใจครับเพราะว่า แตงวันวัดฮันเตอร์ สามตัวสองร้อยดีครับ ฮันเตอร์ลูก <laughs> เอาเออสามตัวสองร้อยของต้อมอยู่นี่นี่เองเออ ผู้ใหญ่สอนฝากด้วยพี่ต้อมฝากด้วย มา <laughs> อ่านะครับ ผมตามซุปตาผมก่อนน้องอาร์มกับน้องฮันเตอร์นะฮะ นะครับ นี่ นะฮะโอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวจะโดน <laughs> นะฮะ โอ้สุดยอดมากอาจารย์จะ เร็วเร็ว อืม ใช่ครับนาวสูงมาก แดง เดี๋ยว ป้อมโอเคไหมลูกสู้ๆนะ โอ้ ได้ครับ แตงทำได้วันนี้แตงทำได้ อืมมา เอาสิครับ เอาพ่อคุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับอาจารย์สกลสวัสดีครับ ส่งจุ๊บหน่อยสิ <laughs> เตวรากร เออ
วันนี้มีแรงวันนี้มีแรง ใจเก่งมาก มีแรงแปลกๆนะ
ครับครับเดี๋ยวผมไปหาสีผมโทษนะครับผม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไปหาน้องชายผมก่อน นะครับ
โอ้ยอันนี้แรงแรงนะ
เนี่ย ไหวนะวันนี้โดนใบเหลืองเกือบละ เซ เก่งมากน้องชาย เก่งมากเก่งมาก
พี่ซีพี่ซีเซ็นให้หน่อยดิ
ปอโล
รอบเดียวได้ปะเซ็นได้ปะ
ซี ซีสุปกรณ์นะฮะ อ่ะให้ดูเซไปเอาเลยพ่อได้สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ ได้ครับ ช้า ขอบคุณนะครับ จ้า ใช่ใช่ใช่ครับตัวเอง เดี๋ยวผมไปหา คนอื่นๆบ้างดีกว่า นะครับ สวัสดีหมื่นสามพันท่านนะครับเดี๋ยวให้คุณพ่อขึ้นรถก่อนสวัสดีครับ งั้นผมไปหาคนอื่นบ้างครับ เพราะคนดังๆไปเยอะแล้ว เดี๋ยว เผื่อคนอยากเจอ ใครบ้างนะ <laughs> โอ้ยลานถอดเสื้อ ไหนบีมอยู่ไหนวะบีม อันนี้นะครับบีมช่วยนิดนึงลงไปได้ได้เยอะเลย บีมส่งซิ บีมส่งซี เค เอฟ ซี หน่อย เออนะครับเอาการลูกสู้ๆนะ รอลุ้นทุกมาฟุตซอลพระประแดงสู้ๆนะ โอเคนะครับ บ๊ายบาย สุดยอด โอ้แฟนคลับ โอ้โหนี้ต้องยอมรับว่ายืนตากแดดจริงๆฮะ ต้องยอมรับว่ายืนตากแดดจริงๆครับโอ้โห เดี๋ยวผมต้อง โอ้โห ตา คงไม่ได้ไปสวัสดีค่ะ
ไปพรุ่งนี้ละพรุ่งนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ยำมะม่วงดีใจกันมากเลยสองคนนาวกับเต
ขอบคุณนะครับไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่าพระประแดงมันมันมันไกลอยู่อะไรเงี้ย
เซ็นให้ด้วยพี่ต้อมเซ็นให้ด้วย
ขอบคุณมากครับ
น้องๆเซ็นหมดแล้ว
ได้ครับผม
เดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันนะแล้วดูถือกล้องก็ได้
ครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงนะฮะ
เอาตัวใหญ่ๆเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะลูก
อีกครับรถระวังรถข้างหลังนะพี่ต้อม
ได้ครับ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ ครับผมเนี่ย ครับโอ้โห
ใหญ่ๆเลยนะ
ขอบคุณครับต้องดูที่ให้ตั้งก็ได้
อะไรวะ ไลฟ์อยู่เหรอ
น้อง
ใช่ บาสเอาไปนี่ค่ะน้องบาส
ครับครับ
เอาใช่หนูอยากได้นะ หนูอยากได้
ครับขอบคุณครับพี่ชายมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ชาย นะครับ โอ้ได้ร่มแล้ว
ผมจะให้ตั้งนานแล้ว
ได้ขอบคุณครับ
เป็น
โอ้ขอบคุณมากครับโอ้สุดยอดเลย ได้ครับตัวเองตัวเองไม่ต้องจ่อพี่ต้อมขนาดนั้นก็ได้
ไป
เอาสักครึ่งตัวก็ได้ครับ
พี่ทาก็ไม่เจอไม่ได้
มีปากกาครับ มา
แม่หนูไปไหนแล้ว
จริงเหรอ โอ้โห จริงเหรอพี่ลอง นี่น้องเซ็นให้ครบทุกคนหรือยังครับเนี่ย ครับผมครับ โอ้
นี่
ครับ
คือคนที่ปิดทองหลังพระ
โอ้ขอบคุณมาก
เดี๋ยวออฟ
อ่าได้ครับ ว่าหันหลังมาได้ไหม
หลังจาก
นะ
สวัสดีค่ะทุกคนพี่ต้อมเซ็นชื่ออยู่นะคะ
หลังหลังจากทุกคนที่
พี่ต้อม
อืม มา
พี่ต้อมข้างหลัง
ครับอ๋อสวัสดีครับ อ๋อตัวเองไม่ไม่เอาของนักเตะใช่ไหมครับ
ได้แล้ว
ได้เยอะแล้วเป็นที่หลังนะ
โคยอ
เฮ้ยอันนี้ตัวเองก็ที่ เอาตัวนี้เหรอ
จากสกล
เมื่อกี้ได้นักเตะครบไหมเป็นดึงให้ต้อมหน่อยเลย อ๋อนี่ครบพรุ่งนี้มาอีก พรุ่งนี้มาอีก จริงเหรอ จริงเหรอ ยังได้ไม่ครบเลยเหรอ
อันนี้นะคะ
เป็นไงครับ
พัก
จริงเปล่า
ครั้งเลย
ขี้โม้เปล่า
ใช่
ขี้โม้
หนูทุกครั้ง จริงหนูว่าหนูทุกครั้ง
จริงเหรอขี้โม้นะถ้าไม่ดูขอให้จุดจุด ขอให้ขี้แตก
พี่ต้อมระวังรถ
นะ
ขอให้ขี้แตกขอบคุณนะครับ เราจะหน้าดำไปด้วยกันพวกเธอหน้าขาวต้องหน้าดำขอบคุณนะครับ
ไปต่อไหมเนี่ย
เอ่อเดี๋ยวต้องดูก่อนนะขอบสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับอ่าสวัสดีลูกสวัสดีครับ
ต้อมหนูกลับแล้วนะ
เอาเอาเหรอกลับแล้วโอเค
ขี่มอไซค์อ่ะโอ้โหนั่งหนักเนี่ย
ขอบคุณมากครับเอาเมื่อกี้ล่มพี่ต้อมอยู่ไหน
หมาก็เห่า
ไม่รอบพี่ต้อม พี่พี่
เดี๋ยว เออเออไม่เป็นไรครับดีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวดูคนดูคนเอาล่มไปก่อนดูคนเอาล่มไปก่อนเดี๋ยว
หาย
ดู
พี่ต้อมหนูหลง
อ่าไอ้ไปไหนไปต่อเลยลูก อ่าโอเค ขอบคุณนะครับพ่ออยู่นะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับทุกคน พ่ออยู่ไหนนะ เหนื่อยมาก ไอ้น่ารักครับไอ้น่ารัก ไม่น่าเชื่อว่าอายุยี่สิบแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวผมดูกัน ไอ้คือใครคือแฟนคลับอยู่ที่นครปฐมนี่แหละครับ เขาเป็นแฟนคลับเอ่อของหมอนทอง นะครับใช่ แล้วก็ วันก่อนเขาได้อะไรจากฟ้าก๊อฟไปนี่แหละ นะครับเขาก็ได้ซื้อตุ๊กตามาคืนแล้วก็น้องตามทุกสนามที่มาในย่านนี้หมดเลย นะครับ เดี๋ยวผมค่อยเรียกพ่อสิว่าไปถึงไหนแล้ว นะครับแป๊บนึงนะ โอ้ร้อนมากเลย หาที่นั่งก่อนประจำก่อน โอ้ โทรหาแม่ก่อน อ่า สักครู่นึงนะครับ โอ้ขออนุญาตใส่ฟิลเตอร์นิดนึงนะใส่แสงนิดนึงครับแดดแรงมาก โอ้ ยืนตากแดดอะ โอ้ เดี๋ยวโทรหาแป๊บนึงนะไม่ได้ไปครับทุกคน ไปไม่ทันหรอก